ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนครับ ครับวันนี้ผมมาใส่ม่องครับ มากลางดังหรือใส่ม่องครับ ม่องกับม่องสองเส้นครับ นี่ครับเส้นน้องนี่ครับ ครับ ม่องสองเส้นครับ <laughs> ทดสอบบ้างครับเอาม่องหน่อยครับ มีปลาหน่อยๆนะครับถ้าถือก็ได้ ครับ คอยเบิ้งครับ ครับกลางแล้วครับ หรือเสามาลุ้นน้ำกันครับ ครับสวัสดียามเช้าครับพี่น้อง ครับวันนี้มายามม่องครับพี่น้องครับ ยามม่องยามดางครับ ใส่ใบหมู่ว่านครับ นี่ใส่ใบนี้ครับหมู่ว่านนี่ครับ มื้อนี้มายามเช้ามายามครับ เป็นม่องน้อยครับม่องบ่ใหญ่ครับม่องสองเส้นครับพี่น้อง คอยเบิ่งครับสิได้บ่ได้ครับ ใส่ม่องใหญ่กับบ่ใครถือครับ ครับมื้อนี้เอาม่องน้อยมาใส่ครับ สิได้บ่ครับนี่ เอาคอยเบิ่งครับ ครับก็จะพยายามจะเอาด้านนั้นก่อนครับ แล้วนี้ อย่ามานี่ครับ สิมาขึ้นนี่ครับ ครับ ได้บ่ได้ก็คู่กันครับ <laughs> อ๋อปูตัวนี้ มันดี มันน้ำมันกินเฉยอยู่ โอ้ย ปลาขาดเบิด ปลาหัวนี่ตัวจะตาย
มีคนได้แบบหลายสองสามสอบเกินที่เขาว่าแต่ว่า
เอาหัวขาดหมดเนาะ
สอบมันแบบไงเลย
โอ้ย น้ำเลิกน้ำเลิก ปลาตัวน้อยตายเบิด ที่ปูถือขาดเบิด
ว่าจะมองสอง
ฮะ
เส้น มองกับชื่อเขาแล้วก็ส่งบ้านตะลิ้นอย่างเรานำ
ถือคนปู ได้ครับ ปลาขาวน้อยครับ ครับได้ครับ ปลาขาวน้อยครับ อีปูก็ติดหลายอยู่ครับปลดทิม มองขาดเบิด นี่ยังมาตัวหนึ่งนี่ ปลดออกทิมอยู่ครับนี่ เดี๋ยวสิมาใส่ปูยังมืออยู่ ยามเรียบร้อยครับ คลิปนี้ขอจบสำเนียงครับ สวัสดีครับ